ขายเลยพี่ยาอยากให้หนูได้กำไรด้วยนะ ขายได้ตัวละ50พี่ยาอนุญาต ทำอะไรนึกถึงพี่ยาไว้
มีลูกค้าบอกถูกในเนี้ยในคลิปผมมามีคนบอกถูก
เขาขึ้น50แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบกินแล้วเนี่ย
ไปเปลี่ยน
ต้องรีบกินวันเนี้ย
ใหญ่
เดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคา
ขึ้น50แล้ว ไม่วันนั้นน่ะเขาได้ตัวเล็กมา
ก็ไม่ก็คือเราก็บอกว่า
ได้ตัวใหญ่
ก็คือเราบอกว่าไซส์มันคนละไซส์กันเนี่ย
นี่
ไซส์ใหญ่
หนูอ่ะพี่ยาอยากจะบอกว่า
มันมีหลายไซส์ครับ
เอาไซส์เล็กมาด้วยไซส์ใหญ่ด้วย
ก็มีหลายไซส์
เพราะว่าช่องเขาถ่ายไปแล้วไงเนี่ย หนูต้องมีเล็ก
ไอ้นี่มัน50แต่
ขายรวบเลยเพราะว่ามันยังไงอ่ะบางทีมันได้มาเล็ก
ใช่
บางทีมันได้มาใหญ่
หลายไซส์
อธิบายเขาเข้าใจค่ะ
เข้าใจลูกค้าเข้าใจครับมีราคาหลายราคา
ขอบคุณมากพี่ยา ก็คือยาดมมาดามเก่ง ดมทีไรก็สดชื่น เฮ้ยพี่เอก
ครับ
สดชื่น ยาดมมาดามเก่ง ที่โรงงานพี่ยาก็มีนะ เนี่ยนะ นี่นะใครจะเป็นลม เดินซื้อของแล้วรอนาน ก็เดินมาหายาดมมาดามเก่งนะ สปอนเซอร์พี่เอกเขา
หน่อยนึงหน่อยนึง
สปอนเซอร์ผมด้วย
สปอนเซอร์พี่เอกเขา
จะอยู่ร้อยก็พวกมาดามเก่งนี่เหรอ
มาดามเก่งไป
ครับผม
คนไหนจะเป็นลมเวียนหัวนั่งรถนานเดินแดดร้อนเข้ามาก็ยาดมมาดามเก่ง
ชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจ
รอ
ส้มดาราก่อน
มันไม่ขึ้นเลยมันเป็นศูนย์
ใหม่นะคะ จะไม่หายไปไหนแล้วนะทุกคน กลับมาอยู่กับเจ๊เด้อ
ไลฟ์สดเหรอ คนขึ้นไหม
อุ้ย รอบหน้าพอเราพาไปป่วยวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือพามาดูนะอีกอาชีพหนึ่งนะคะ วันนี้มาที่ร้าน มีไม่น้อยนะทุกคนมาเปิดเหมือนกับมาเปิดโลกของเจ๊เหมือนกันนะฝากติดตามช่องใหม่ของเจ๊ด้วยนะเดี๋ยวดูคนที่ร้านพี่ยาค่ะบรรยากาศตอนนี้ คือแบบ เนี่ยคิดเงินกันไม่ทันเดี๋ยวจะพาไปดูเคาน์เตอร์อื่นด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเคาน์เตอร์อื่น คิวก่อนนะต่อคิวนะคะ
มาตรงนี้นะลูก
เนี่ย
ลูกค้าออกไปข้างนอกโซนนี้เลยจ้ะต่อจะออกข้างนอก
ถ้าเราอยู่แต่บ้านเราก็จะไม่เห็นนะทุกคนว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่วันนี้วันเสาร์อาทิตย์
400
เราบางคนอาจจะนอนอยู่บ้านนะ
400เตรียมเงินสดมาด้วยนะ
แต่เนี่ย ทุกคนดู
420 420เอามา400โอน420ไม่ลดโอนไม่ลด โอนไม่ลด420จ้า จ้าจ้าจ้า420อันนี้เจ็ดอันนี้กี่ร้อยโอเค อันนี้420จ้า
ได้ยินครับ
200 240 235
ชัดแจ๋ว
เอาไป
โอ้
นี่ครึ่งโล
ขอบคุณครับ500ท่าน500ท่านที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้พี่เป็นเอกchannel
609 609
300 คน
110 บาทไป200 200นี่แยกนะแยกนะ มันเปียกแยก200 200 300
ได้ยินเสียงไหมครับ
900 900 1,000แล้วนะ1,000แล้วนะ
อยู่โกดังอยู่
ไม่ใช้เครื่องคิดเลขเราไม่ใช้
ข้าวมีน่ะอุ่นที่
1,300ใส่ให้ทันเองใส่ให้ทัน 1,400 1,500ใส่ให้ทันดิ 1,600 1,700 1,800 1,800 1,900 2,000 2,000แล้ว 2,000แล้ว ไม่ทัน3,000พอดีอันนี้แถม ไป3,000ถ้วน ไอ้คนใส่ถุงไม่ทัน ทั้งสองถ้วนนะ ใครอยากซื้อตรงนี้ได้ลดด้วยนะจะบอกให้4 บาท 5 บาทพี่ยาไม่คิด ก็แยกกันด้วย
เราอยากรู้ไง 800
3,000ไปโอนมา
หนกแค่20เอง แต่ไม่ไหว 35
สลิปไหมพี่ยาดู สองแยก พอกันพอดี คนต่อไปมา
คือพี่ยากำลังตั้งโต๊ะต่างหาก ค้า
พี่ยาคะขอรูปใบหนึ่งนะคะ
900 940
แม่ก็หันมาหากล้อง
940 ยาของเขาหนู 940
อะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้แล้วได้แล้วอ่ะ
โอนได้โอนได้แม่ตรงที่พี่ยาคิดอ่ะ มันต้องไวไง ขี้เกียจมองขี้เกียจมอง
โทษที พี่ยาขอมองกล้องรูปหนึ่ง
ไอ้นี่มันเปลี่ยนใส่ถุงไม่ทันว่ะเปลี่ยนตัวเนี่ย
ขอมอง ขอมองกล้อง
ไอ้ไม้ไปเอาคนอื่นมาใส่ถุงได้ช้าว่ะ
ขอมองกล้อง ขอมองกล้องแป๊บนึงคนสวย พี่ยาจ๋าขอมองกล้องนิดนึงจ้า
เร็วๆใส่เร็วๆเมื่อกี้900
ขอบคุณค่ะ
100 200 100อ๋อใช่ใช่ใช่
ตามบอกแก
เท่าไหร่นะ
ขอถุงเพิ่มนะครับ ในกระป๋องตาแดงธรรมดาไม่มีหรอ มีอยู่เอาตาแดงธรรมดาอยู่ไหน เอาตาแดงขอ ไม่รู้ ข้างหน้าแล้วมั้ง
พี่ได้หมึกกระซอยไหมอ่ะ ยังครับพี่